กิจกรรม PLC ปันฝันสานศิลป์สตรีวิทยาครั้งที่ สอง ณ หอประชุมโรงเรียนสตรีวิทยาค่ะ ค่ะและในลำดับแรกนะคะ ขอเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยด้านบนเวทีค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณครูภัทรพลจิตรานนท์คุณครูผู้ชำนาญการโรงเรียนวัดดอนมโนรา รังสียานุกูล กล่าวคำรายงานกิจกรรม PLC ปันฝันสานศิลป์สตรีวิทยาครั้งที่สองและขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยารับฟังคำกล่าวรายงานด้านบนเวที ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยา ท่านวิทยากร คณาจารย์ และนักเรียน กระผมนายภัทรพลจิตรานนท์ครูชำนาญการโรงเรียนวัดดอนมโนรารังสียานุกูล ขอกราบขอบพระคุณที่ท่านกรุณาสละเวลา มาเป็นประธานในการอบรมเชิงปฏิบัติการกิจกรรม PLC ปันฝันสานศิลป์สตรีวิทยา ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมโรงเรียนสตรีวิทยา การจัดงานในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาองค์ความรู้ การสืบทอด นาฏยลักษณ์ไทย รวบรวมองค์กรความรู้ องค์ประกอบการแสดง ฝึกปฏิบัตินาฏศิลป์ไทยจากท่านวิทยากร ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียน และการปฏิบัติงานได้ การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการกิจกรรม PLC ปันฝันสานศิลป์สตรีวิทยาในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์ความกรุณาจากผู้ทรงคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติผู้เชี่ยวชาญ ขอกราบขอบพระคุณศิลปินแห่งชาติผู้เชี่ยวชาญ ที่ได้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำให้กับนักเรียน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทำให้การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในกิจกรรม PLC ครั้งนี้ ปันฝันสานศิลป์สตรีวิทยา ประสบความสำเร็จไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสตรีวิทยากล่าวเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ PLC ปันฝันสานศิลป์สตรีวิทยาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบเรียนเชิญครับ
ท่านท่านคณบดี ของ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ผู้เชี่ยวชาญและก็ท่านวิทยากรที่เคารพทุกท่านนะครับ คุณครู โดยเฉพาะคุณครูนาฏศิลป์ของทุกโรงเรียน นักเรียนและก็มีผู้ปกครอง ที่ให้ความสำคัญกับงานศิลปะงานการแสดงในวันนี้นะครับ โรงเรียนสตรีวิทยาได้สนับสนุน และก็ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนนั้นได้มีความรู้มีทักษะ และมีความ สามารถในการที่จะแสดงออกโดยเฉพาะทางด้านศิลปะอย่างต่อเนื่อง อันเนื่องมาจากคุณครู และก็นักเรียนนั้นให้ความสำคัญและก็ให้ความสนใจ งานศิลปะเป็นงานที่ ต้องอาศัยใจในการที่จะรัก และก็มีความมุ่งมั่น ถามว่าทุกคนมีศิลปะในตัวไหมมีหมด เพียงแต่ว่าจะใช้โอกาสและก็ใช้สิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ย พัฒนาทักษะพัฒนาความสามารถตัวเองอย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้ PLC ในด้านของศิลปะก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ต้องขอบคุณคณะกรรมการ และก็ขอบคุณโดยเฉพาะ ท่านศิลปินแห่งชาติผู้เชี่ยวชาญและก็คณาจารย์จาก สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของงานศิลปะในประเทศเรา ได้จัดกิจกรรมร่วมกับ คุณครูที่มาวันนี้ทุกท่าน โรงเรียนสตรีวิทยาขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และก็ขอให้กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ได้ส่งผลต่อนักเรียน และนักเรียนทุกคนก็จะมีเพื่อน เพื่อนบางคนเขาอาจจะไม่มีทักษะถ้าเราเป็นวิทยากรให้เพื่อนได้เราเป็นคนที่สามารถบอกเพื่อนได้ มันก็จะเป็นการสืบทอดเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆ ประเทศไทยเรานั้นเป็นประเทศที่มีความงดงามทางศิลปะ แต่เราอาจจะขาดโอกาสและก็ขาดการส่งเสริมที่ต่อเนื่อง ก็เลยถือโอกาสนี้ฝากทุกคนนะครับว่า สตรีวิทยายินดี ที่จะเป็นศูนย์กลางในการที่ให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการ จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ แล้วก็หวังว่า คงไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ในโอกาสต่อไปถ้ามีกิจกรรมดีๆก็เรียนเชิญทุกท่าน ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมต่อไปนะครับ จากคำกล่าวรายงานของ คณะทำงานเมื่อกี้จะเห็นว่าเรามุ่งเน้นในเรื่องของการให้ความรู้และก็ต้องการอยากจะเผยแพร่สิ่งดีๆให้กับนักเรียน แล้วก็คุณครูที่สอนศิลปะ ผมอยู่โรงเรียนมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เป็นผู้บริหาร ได้เห็นทุกโรงเรียนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าต้องชื่นชมคุณครู ถ้าโรงเรียนไหนคุณครูให้ความสำคัญให้ความสนใจ แล้วก็มีการฝึกซ้อมมีการให้ความรู้กับนักเรียน กิจกรรมของโรงเรียนนั้นก็จะมีชีวิตชีวา เอาง่ายๆแค่ งานกิจกรรมประจำปีหรืองานกิจกรรมของโรงเรียน หัวใจของการทำงานก็จะอยู่ที่การเปิดงาน การมีการแสดง การมี นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถ ก็แสดงว่าคุณครูและนักเรียนโรงเรียนนั้นมีความพร้อม ผมอยู่ตั้งแต่มีครูศิลปะหนึ่งคน เป็นทั้งนาฏศิลป์ เป็นทั้งอะไรต่าง แต่เขาสามารถที่จะซ้อมนักเรียน สามารถที่จะเตรียมนักเรียนได้ทุกกิจกรรม ก็แสดงว่าคุณครูคือหัวใจสำคัญที่จะเป็น กุญแจสำคัญในการให้นักเรียนได้มีโอกาสนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ชื่นชมขอบคุณและก็ยินดีกับทุกคน พร้อมทั้งขอเปิดการอบรม เชิงปฏิบัติการกิจกรรม PLC ปันฝัน สานศิลป์สตรีวิทยาครั้งที่สอง และขอให้กิจกรรมนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับ สวัสดีครับ